สวัสดีครับ วันนี้มีพัสดุจาก LAZADA มาส่งนะครับ ตัวนี้ผมสั่งเป็นสวิตช์แรงดันน้ำไปใน LAZADA ตอนนี้มันลดราคานะ ปกติมัน สามร้อยเก้าสิบ เหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าบาทเอง แต่ไม่รู้ว่ามันจะดีไหม การห่อหุ้มการส่งถือว่าโอเคนะครับ สั่งเมื่อวันก่อนอีกวันสองวันก็ได้เลย เดี๋ยวมาดูสินค้าข้างในนะครับผมเป็นการแกะสินค้าข้างในนะครับ ถือว่าห่อหุ้มมาดีนะครับผม ไม่มีรอยฉีก หรือว่าติดมาหนาแน่นเลย เดี๋ยวต้องดูของสินค้าด้านในครับว่าจะเป็นยังไง นี่อ๋ออันนี้ฉีกขาดไปแล้วนะครับ โอเค ดูสินค้าด้านในกันนะครับอันนี้ก่อนโอเคแทมแทมแทมสินค้าด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ที่อยู่ LAZADA นี่นะครับผม สวิตช์แรงดันน้ำ พี ซี สาม บี ยี่ห้อโปโล เขาบอกว่าสินค้ารับประกันหนึ่งปีนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองแกะดูสินค้าข้างในก่อนโอเคสินค้าข้างในก็ถือว่ายังดีครับ อันนี้เป็นของใหม่นะ เขาบอกว่าเป็นของใหม่ ห่อหุ้มมาดีครับ มีพลาสติกกันน้ำให้ด้วย โอเค นี่นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์แรงดันน้ำนะครับ เหมาะสำหรับปั๊มน้ำในบ้านนะครับ ที่ใช้ตัวสวิตช์แรงดันนะ อันนี้ถือว่าอันนี้ก็เป็นทองเหลืองนะครับ ไม่เกิดสนิม แต่นี้ก็เป็นตัวสวิตช์ตัดนะครับ เดี๋ยวไปติดตั้งเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับผม